ไปไหนมาวะนี่ไม่เห็นแก่เลย ไปทำธุระปะปังแกเอ้ยธุระหลายแท้ๆ สวัสดีค่ะพบกับส้ม Khuanchanok กับรายการภาษาโคราชบ้านเอง สวัสดีค่ะพบกับส้ม Khuanchanok กับรายการภาษาโคราชบ้านเองก่อนจะไปรับชมภาษาโคราชนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ข้างล่างนี้ให้ด้วยนะคะ วันนี้ส้มจะมาแนะนำภาษาโคราชหมวดพยัญชนะทอธงคำว่าธุระปะปัง ภาษากลางพูดว่าธุระส่วนตัว ภาษาโคราชพูดว่าธุระปะปังเช่นไปไหนมาวะนี่ไม่เห็นแก่เลย ไปทำธุระปะปังแกเอ้ยธุระหลายแท้ๆภาษาโคราชคำว่าธุระปะปังแปลเป็นคำว่าธุระส่วนตัวในภาษากลางนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพอจะเข้าใจภาษาโคราชกันบ้างหรือเปล่าสำหรับใน EP ต่อไปนั้นภาษาโคราชจะเป็นคำว่าอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลพจนานุกรมภาษาโคราชของดร.เมธ เมฆการุณจิตมากๆค่ะสำหรับวันนี้ส้มต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ